สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากแคนาดานะคะ วันนี้นะคะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องเรื่องการเปลี่ยนช่วงเวลานะคะของแคนาดา ก็คือจะเปลี่ยนสองครั้งนะคะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยนะคะ ก็คือมีพายุหิมะเข้านะคะ แล้วก็เวลาก็เปลี่ยนนะคะให้เร็วขึ้นนะคะ ก็คือเปลี่ยนจากฤดู หนาวอะนะคะ เป็นฤดู สปริงก็คือฤดูใบไม้ผลิ นะคะ ก็จะเปลี่ยนช่วงนี้นะคะ ช่วงช่วงกลางเดือนมีนานี่แหละค่ะ นะคะ ก็จะเริ่มจะเริ่มจะเริ่มอุ่นขึ้นนะคะ เข้าเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินะคะ นี่คือหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ จะเข้าสู่ฤดูซัมเมอร์นะคะ ทีนี้ อีกครั้งหนึ่งที่จะเปลี่ยนก็คือฤดู November เนี่ยนะคะ ประมาณกลางกลางเดือน November ก็จะเปลี่ยนเวลาอีกครั้งหนึ่งให้ช้าลงหนึ่งชั่วโมง อันนี้ก็จะเป็น เข้าสู่ นะคะฤดูหนาว จากฤดูใบไม้ร่วงไปเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเงี้ยนะคะ คือแคนาดาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเวลาอย่างเงี้ยนะคะสองครั้ง นะคะเนี่ยนะคะคือดูนะคะ ก็คือเป็นเป็นเป็นการเปลี่ยนช่วง ฤดูของแคนาดาเนี่ยสองครั้ง ตอนแรกนะคะวิดีโอมาใหม่ๆ ไม่เข้าใจเลยทำไมต้องเปลี่ยน นะคะ ก็มันเป็น ช่วงเวลาของที่นี่หกหก หกหกหกช่วงเวลา นะคะเขาจะเปลี่ยน นะคะจาก ฤดูหนาว winter เป็นฤดูสปริงก็คือใบไม้ผลิ นะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือ ฤดู นะคะจากฤดูร้อน นะคะเข้าสู่ฤดูหนาวก็ช่วง November November ก็คือ สับสนอีกแล้วพฤศจิกามะประมาณนั้นนะคะ เนี่ยแหละค่ะ มาแชร์ให้ฟังสั้นๆนะคะ อันนี้ดึกบรรยากาศของ ช่วง ไม่ใช่เช้าแล้วล่ะ นะคะเที่ยงกว่าๆแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้คือเมื่อคืนหิมะตก ทั้งคืนตั้งแต่เมื่อวานกลางวันจนถึงช่วงกลางวันของวันนี้นะคะ นี่คือเขามากวาดหิมะก็จะมีรถหรือจะมีคน แต่จริงๆแต่ละบ้านต้องกวาดเองนะคะ แต่อันเนี้ยหมู่บ้านเนี้ยสามีก็ซื้อก็จะมี จ่ายตังค์ทุกเดือนแล้วก็จะมีคนมากวาด นะคะหน้าหน้าหน้าหนาวก็กวาดหิมะ หน้าร้อนก็ตัดหญ้าอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยนะคะ คือตอนที่ยุรีมาอยู่แคนาดาใหม่ๆนะคะ ก็คือไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องมีการเปลี่ยนช่วงเวลานะคะ ถึงสองครั้ง ก็คือแคนาดาเนี่ยเป็นประเทศที่กว้างมากนะคะ ดังนั้นการเปลี่ยนช่วงเวลาของเขาก็ เอ่อเลยมีสองครั้ง ครั้งแรกนะคะ จาก winter ไปสู่สปริงก็คือจากหนาวไปสู่ฤดูใบไม้ผลิหนึ่งครั้ง ก็คือประมาณเดือน มีนาเนาะ กลางเดือนมีนา ส่วนอีกครั้งหนึ่งก็คือเปลี่ยนจาก ฤดู ร้อนนะคะ เข้าสู่สปริงแล้วก็เข้าสู่ winter เข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ เดือนพฤศจิกากลางเดือนพฤศจิกา นะคะ อีกหนึ่งครั้งก็คือเป็นสองครั้ง นะคะ เปลี่ยนแต่ละครั้งเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งนะคะ อย่างเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ย ตอนพฤศจิกาเนี่ยช้าลงชั่วโมงหนึ่ง นะคะ ส่วนฤดู ฤดูเข้าสู่ฤดูสปริง ฤดูใบไม้ผลิเนี่ย เร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะคะ อ่านี่แหละค่ะ มามาแชร์ให้ฟังเรื่องการเปลี่ยนช่วงเวลาของแคนาดา ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและติดตาม ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่มาติดตามช่องเล็กๆของยุรีนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ